สวัสดีครับผมบูมครับ กลับมาพบกันในคลิป unbox สินค้าอีกแล้วนะครับ ก็สินค้านี้นะครับ ผมซื้อมาให้คุณยายนะครับ ก็สินค้านี้ก็คือยาหม่องตะไคร้หอมนะครับ ผมรุ่นจัมโบ้นะครับสองร้อยซีซีนะครับผมราคาจะอยู่ที่ห้าสิบแปดบาทนะครับ ก็นี่คือสภาพกล่องนะครับ ก็ค่อนข้างยับเยินหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ผมจะใช้มือผมแกะเลยนะ แกะเลยครับผม ก็ถามว่ารอนานไหมก็รอไม่ไม่นานมากเท่าไหร่ครับเอ่อระยะเวลาในการรออยู่ที่ประมาณสองถึงสามวันนะครับผม โอเคสักครู่นะครับ อ่าเหมือนตอนนี้ผมนัดเห็นตัวสินค้าแล้วนะครับ ชึบดึงเลย โอเคนะครับ ก็เขาห่อกระดาษพร้อมกันกระแทกมาให้นะครับ นี่ นะครับ ชึบนะครับ อ่านี่นะครับผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูสักขวดหนึ่งแล้วกัน ข้างในก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผม อุ้ยเขาห่อมาอย่างดีเลยครับ กันกระแทกนั้นหนามาก หนาจริงครับ พี่ว่าร้านนี้ดีนะเขาออกกันกระแทกให้ดีจริง สักครู่นะครับสักครู่ อืมเจอตัวสินค้าแล้วครับผมนี่นะครับ นี่สีขาวสวยงามนะครับ นี่เห็นไหม ตะไคร้หอมนะครับ สวยมากเลยเดี๋ยวพี่ขอแกะเลยแล้วกันจะดม อืมกลิ่นหอมใช้ได้นะครับผมก็อันนี้พี่ลองซื้อมาให้คุณยายใช้นะครับ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนกันบ้างนะครับผมก็คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ไปซื้อกันได้นะครับผมยาหม่องตะไคร้หอมนะครับ ก็ผมซื้อมามีเอ่อเป็นไซส์จัมโบ้นะครับผมสองร้อยซีซีนะครับเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับผม ก็สำหรับนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe กดดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับบ๊ายบายเจอใหม่ในโอกาสหน้าผมอยากทำคลิปแนวไหน unbox อะไรสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมบ๊ายบายบาย
Getting older.